สวัสดีครับสวัสดีแฟนเพจนะครับวันนี้เจอกับผมแดงเขมราฐนะครับวันนี้เจอกันวันเสาร์นะครับวันเสาร์ที่สิบพฤษภาคมสองห้าหกแปดนะครับ จะมาวิเคราะห์วิจารณ์รายการมวยตู้นะครับไปเริ่มที่รายการแรกนะครับรายการศึกเจ้ามวยไทยที่ อ้อมน้อยนะครับทางช่องสามนะครับก็มาตอนเที่ยงสิบห้านะครับคู่ที่หนึ่งนะครับเป็นมวยรอบท็อปวันครั้งที่เจ็ดนะครับเป็นการเจอกันของสิงห์ดำนะครับสิงห์ดำชห้าพยัคฆ์นะครับวันนี้เจอกับเจ้าเพชรเอกสิงห์คลองหลวงนะครับสิงห์ดำเนี่ยมวยจากศรีสะเกษนะครับซ้อมชห้าพยัคฆ์อยู่กับทีมงานเสียชัยนะครับประเภทมวยสูงยาวเข่าแหลมครับขณะที่เพชรเอกนะครับเพชรเอกนี่มวยจากปทุมธานีนะครับซ้อมนุ้ยสีมุมเมืองนะครับประเภทมวยซ้ายครบเครื่องนะครับคู่นี้ชอบไปที่สิงห์ดำนะครับชอบชอบเข่านะครับแล้วก็คู่ที่สองนะครับก็ยังเป็นมวยรอบนะครับแชมเปี้ยนมาบินครั้งที่สิบสามนะครับพันเอกสิทธิ์มาสเตอร์พีซนะครับหรือว่าพีเคแสนชัยนะครับวันนี้เจอกับเจ้าจงอางดำสิงห์มาวินนะครับพันเอกนี่มวยจากบึงกาฬนะครับซ้อมอยู่กับทีมงาน พี เค นะครับก็ ประเภทมวยขวานะครับวงในปั้มล็อกและตีแข็งแรงครับขณะที่จงอางดำนะครับมวยจากพัทลุงครับ ซ้อมสิงห์มาวินนะครับประเภทมวยเข่าเหนียวหนึบเลยนะครับคู่นี้ชอบเป็นที่จงอางดำนะครับและก็คู่เอกนะครับแสงเทียนจิ๋วทีเด็ดเก้าสิบเก้านะครับเจอกับโล่ทองกลวยในเมืองยิมนะครับแสงเทียนจิ๋วเนี่ยมวยโคราชนะครับซ้อมทีเด็ดเก้าสิบเก้านะครับประเภทสูงยาวเข่าแหลมนะครับขณะที่คู่ชกนะครับโล่ทองนะครับมวยจากหนองบัวนะครับซ้อมกลวยในเมืองยิมที่หนองบัวลำพูนะครับประเภท มวยขวาจังหวะฝีมือเหลี่ยมเชิงดีนะครับคู่นี้ชอบไปที่โล่ทองนะครับและก็คู่ที่สี่นะครับเพชรด่วนเป๋ชห้าพยัคฆ์นะครับเจอกับเพชรอนุวัฒน์แดงเขาทรายนะครับคู่นี้ชอบไปที่เพชรด่วนเป๋นะครับมวยชอบช่องสามนะครับศึกเจ้ามวยไทยนะครับชอบเจ้า โล่ทองนะครับโล่ทองและก็เพชรด่วนเป๋นะครับโล่ทองและก็เพชรด่วนเป๋นะครับส่วนรายการที่สองนะครับเป็นรายการศึก พี พี ที วี เกียรติเพชรนะครับทางช่อง พี พี ที วี สามสิบหกนะครับจัดโดยทีมงานเกียรติเพชรนะครับคู่ที่หนึ่งนะครับเจมส์ศักดิ์แสงทองคาร์แก๊สนะครับเจอกับเพชรวิเศษสออัธชัยนะครับเจมส์ศักดิ์เนี่ยมวยจากปทุมธานีนะครับซ้อมแสงทองคาร์แก๊สที่ปทุมธานีนะครับผลงานก็มีแพ้เจ้าเด่นเพชรนะครับเด่นพรเพชรนะครับขณะที่คู่ชกนะครับเจ้าเพชรวิเศษนะครับเพชรวิเศษนี่มวยจากจังหวัดตรังนะครับผลงานไฟล่าสุดก็ชนะเจ้าก้องสนั่นนะครับคู่นี้ชอบไปที่เพชรวิเศษนะครับและก็คู่ที่สองนะครับแมนยูสิทธิ์เจนิ่มนะครับเจอกับเจ้าโปเต้เกียรติทรงฤทธิ์นะครับแมนยูมวยจากชัยภูมินะครับซ้อมมีนาโยธินนะครับก็ประเภทมวยขวานะครับหมัดหนักต่อยแรงครับขณะที่คู่ชกนะครับโปเต้นะครับมวยจากนครสวรรค์นะครับ ซ้อมเกียรติทรงฤทธิ์นะครับอยู่กับทีมงานเสียเบนนะครับก็ผลงานไฟล่าสุดเนี่ยมีแพ้เจ้ายอดก้าวไก่นะครับคู่นี้ชอบไปที่แมนยูนะครับและก็คู่รองนะครับตะวันฉาย วี เค เขาใหญ่นะครับเจอกับเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลนะครับตะวันฉายเนี่ยมวยอุดรนะครับซ้อมศิริลักษณ์มวยไทยที่อุดรนะครับประเภทมวยขวานะครับนอกได้ในดีครับขณะที่เด่นพยัคฆ์นี่มวยจากจังหวัดสตูลนะครับก็ขวาเหมือนกันนะครับมวยขวาหลักเหลี่ยมดีหมัดหนักศอกอันตรายครับคู่นี้ชอบไปที่เด่นพยัคฆ์นะครับและก็คู่เอกนะครับขุนสยาม ไล่ซิ่งมวยไทยนะครับวันนี้เจอกับเจ้ายอดวิทยาสอทอเหี่ยวบางแสนนะครับเจ้าขุนสยามนี่มวยจากสกลนครนะครับซ้อมเพชรพรมคุณมวยไทยที่นนทบุรีนะครับก็ประเภทขวาสูงยาวครับขณะที่คู่ชกนะครับยอดวิทยานะครับมวยจากอุดรนะครับซ้อมศิริลักษณ์มวยไทยนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าขุนสยามนะครับมวยชอบรายการศึก พี พี ที วี เกียรติเพชรนะครับ ชอบขุนสยามนะครับและก็เด่นพยัคฆ์นะครับขุนสยามและก็เด่นพยัคฆ์นะครับส่วนรายการช่วงเย็นนะครับรายการศึกจิตเมืองนนท์นะครับก็ทางช่อง เจ เค เอ็น นะครับคู่ที่หนึ่งนะครับเห่าไฟสิทธิ์ ผู้กำกับจอมสืบนะครับวันนี้เจอกับเจ้านัทสิทธิ์แจ็คมวยไทยนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้านัทนะครับ และก็คู่ที่สองนะครับกล้าศึกสสมาคมครับเจอกับเพชรปีชาสการไฟฟ้านะครับกล้าศึกมวยจากนครสวรรค์นะครับประเภทมวยฝีมือนะครับสูงยาวขณะที่คู่ชกนะครับเพชรปีชามวยจากอุบลนะครับคู่นี้ชอบไปที่เพชรปีชานะครับและก็ คู่รองนะครับ <coughs> จอมเดชไซรัสยิมนะครับเจอกับรณชัยกอวุฒิชัยนะครับจอมเดชมวยสุราษฎร์นะครับก็ประเภทมวยขวานะครับเตะหนักต่อยแรงครับมวยเปิดเกมขณะที่รณชัยเนี่ยมวยศรีสะเกษนะครับนี่ก็ขวาฝีมือนะครับคู่นี้ชอบไปที่จอมเดชนะครับและก็คู่เอกนะครับกับปั้นทองโชห้าพยัคฆ์นะครับเจอกับเหนือธรณีจิตเมืองนนท์นะครับกับปั้นทองมวยจากศรีสะเกษนะครับประเภทมวยซ้ายครบเครื่องนะครับขณะที่เหนือธรณีก็มวยจากกาฬสินธุ์นะครับนี่ก็ซ้ายฝีมือดีนะครับคู่นี้ซ้ายเจอซ้ายนะครับมวยชอบรายการศึกจิตเมืองนนท์นะครับชอบเหนือธรณีนะครับและก็จอมเดชนะครับเหนือธรณีและก็จอมเดชนะครับนี่คือมวยชอบของผมทั้งหมดวันนี้นะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ